หมอดูทักชีวิตคู่ของเวียร์ วิกกี้จะเป็นแบบนี้ ออกมาประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ยอมรับว่าเตรียมควงแฟนสาวนอกวงการวิกกี้แต่งงานในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นี้ พร้อมทั้งเอ่ยปากชมว่ารักครั้งนี้ดีที่สุดแล้ว คุยกันรู้เรื่องวิกกี้เป็นคนที่ perfect ส่วนประเด็นเรื่องมีลูกนั้นเจ้าตัวบอกพร้อมเป็นสามี เป็นพ่อพร้อมเป็นทุกอย่างแล้วโดยล่าสุดหมอดูชื่อดังได้ทำนายดวงชะตาของหนุ่มเวียร์และแฟนสาวว่ามีเกณฑ์แต่งงานสูงมาก คู่นี้แต่งเมื่อไหร่พร้อมมีลูกทันที ลูกคนแรกของหนุ่มเวียร์จะมีแนวโน้มเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน 2566 ถึงเมษายน 2567 หรือก่อนหน้านั้น เอาเป็นว่าต้องมารอลุ้นกันต่อว่าเรื่องมีลูกนั้นจะเป็นจริงตามคำทำนายหรือไม่